ลูกเกด เมทินี น้ำตาท่วม แอนโทเนีย โพซิ้ว ไม่พลาดสักจุด มงไม่ลงแต่ยกให้เป็นมิสยูนิเวิร์สในใจ ลูกเกด เมทินี น้ำตาท่วมเปิดใจหลัง แอนโทเนีย โพซิ้ว คว้าตำแหน่งรองจักรวาล ลั่นในใจของเกดน้องคือมิสยูนิเวิร์ส โดยลูกเกด เมทินี ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากเชียร์ แอนโทเนีย โพซิ้ว สาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 27 ปีตัวแทนความหวังคว้ามงที่ 3 ที่ชาวไทยรอคอยนาน 35 ปีในการประกวด มิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 72 ที่จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ ตรงกับเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ตามเวลาประเทศไทยว่าเกดพอใจค่ะน้องทำดีที่สุดแล้วไม่ได้พลาดตรงไหนเลยน้อง perfect มากๆเลยถามว่าคาดหวังไหม เกดคิดว่าทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละและมองว่าน้องคือในใจของเกดน้องคือมิสยูนิเวิร์ส เกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไรเกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว น้อง shining มากๆเลยค่ะนี่คือน้ำตาหลากหลายอารมณ์มากเป็นน้ำตาที่ภูมิใจในตัวน้องมากๆร้องไห้ เกดรู้ว่าน้องพยายามมากแค่ไหนและทำดีที่สุดและไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ คิดยังไงที่คนมงใหญ่ใช่ล่ามอันนี้เกดไม่รู้นะแต่เกดมีความรู้สึกว่าเขาฉลาดในการตอบเขาพูดนิดหนึ่งแล้วก็ล่าม แล้วช่วงที่ล่ามพูดเขาก็มีเวลาคิดว่าจะพูดอะไรต่อ เกดว่ามันก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะวางไว้ดีเหมือนกันก็นั่นแหละในการตอบเขาก็จี้ และขยายความได้ก็โอเคเขาก็ตอบดีไทยก็ตอบดีก็วัดกันแล้วล่ะ สิ่งแรกที่อยากบอกแอนโทเนียคงกอดก่อนร้องไห้กอดก่อนแล้วก็บอกน้องว่าภูมิใจในตัวน้องค่ะ